สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำปาค่ะ อาหารปามื้อนี้ ตามภาพเลยค่ะ ตามภาพเลย อากาศเย็นค่ะ ก็ได้ข้าวเหนียว ข้าวเย็น ข้าวฮ้อนนี่ติดมือแฮงค่ะ ข้าวฮ้อนก็เพิ่งใส่ กินข้าวเย็นไปก่อน ข้าวเย็นไม่ต้องอุ่น มันไม่ติดมือ ปั้นน้อยๆ บ่อิ่มละ ขาไก่เนาะค่ะเนาะ จ้ำน้ำ แซ่บ ขาไก่ปรุงรส ทำครั้งแรก แซ่บขนาดนี้ อันนี้ส้มผักแก้เลี่ยน มาเด้อค่ะ เนี่ยมากินนำกันค่ะ แอปพลิเคชันนี้เนาะค่ะเนาะ อยู่มุมขวามือนะคะ ขวามือ แอปพลิเคชันผิวเนียน พี่ตุ๊กบอกว่า ลุคญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหม่องใดเนาะ เป็นนำแอปค่ะ ลางคนถามว่า ปาทำไมสวยขึ้น คำตอบก็คือใช้แอปดีๆ แบบนี้นี่เอง กะความสวยกะแล้วแต่คนมองแล้วค่ะเนาะ ลางคนก็มองต่างกัน ต้มผัก กลืนลงหูคอนะคะ เผ็ด เผ็ดมากเลยอะ พริกป่นนะคะเนาะ อันนี้ ปาคิดอยู่ค่ะว่า อันนี้มันจะเข้ากับข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว แต่คำตอบสุดท้ายก็คือ ข้าวเหนียวนะคะเนาะ เน้นอาหารนะคะ โฟกัสที่อาหาร <laughs> เป็นตาแซ่บบ่คะ คนไทยก็สิชินเนาะ แต่ว่าบ่แม่นทุกคนเลยค่ะที่กินขาไก่ น้องหมานอน เครื่องเต็มหน้าเนี่ย เครื่องสมุนไพร กล้องปาบ่โฟกัสปานใด ข้าวฮ้อนมักติดมือค่ะ ไม่ต้องปั้น นิ้วเล็กนิ้วน้อย คายออกไม่หมดสักที ลูกสาวเขามาเห็นคงช็อก <laughs> บ่ดอกค่ะ เขาชินแล้ว ชินกับการเห็นเรากินขาไก่ ฝันเหรอหนู ฝันหรือเปล่า รอกินกับป่นไม่ไหวเด้อเนี่ย เอามากินกับขาไก่ก่อน มันแก้เลี่ยนได้ดีคือกันค่ะ กิมจิกับขาไก่อะ เผ็ดเบาๆ กล้องปลาโฟกัสป่ะคะ ขาไก่ เป็นอาหารสำเร็จมาจากจีนเนาะค่ะ ที่ปาเคยซื้อกิน มันแพงค่ะ 500-600 บาทเนาะค่ะเนาะ ต่อ 500 กรัม แพงเกินไปค่ะ ถ้าเทียบว่าเป็นขาไก่เนาะค่ะเนาะ ซื้อขาไก่ 500-600 บาท โอ้ <laughs> ซื้อไก่โตใหญ่ๆ อะ ยังได้มีเนื้อมีหนัง แต่ว่ามันให้สัมผัสคนละอย่างเนาะ ก็เลยเอามาปรับปรุงเฮ็ดเอา เฮ็ดคล้ายๆ อาหารสำเร็จที่ส่งมาจากจีนนะ ตู้แข็ง อาหารแบบแช่แข็ง อิ่มข้าวแล้ว บ่รู้ว่าฝรั่งผู้ที่เพิ่นลองกินนะคะ เพิ่นติดใจบ่เนาะค่ะ เพิ่นอาจจะแค่แบบลางคนอาจจะแค่ลองซื่อๆ แล้วก็รู้ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าลางคนติดใจก็สิงึดอยู่เด้อ แต่ว่ามันก็บ่แปลกหรอก มันก็เคี้ยวเพลินน่ะ กินเป็นสแน็ค บ่ว่าจะเป็นทอด เป็นนึ่ง เป็นต้มนะเนาะ ออกรสชาติหวานค่ะ หวานเผ็ด เค็มนิดๆ ไม่เปรี้ยว ไม่มีเปรี้ยว หนังหมูต้ม กินไปกินมาเป็นวุ้นนะคะเนี่ย ลางคนก็สิบ่มักวุ้นเนาะค่ะเนาะ แต่ปากินอยู่ พี่นกกี้ดูถึงตอนนี้หรือเปล่า ไม่รู้พี่นกกี้ดูหรือเปล่านะ มาทักปาดี้ดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณพลังเงียบที่ไม่ได้ทักทาย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณคนติดตามใหม่ๆ นะ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์ไว้ เราจะได้ตามกันนะคะเนาะ ขอบคุณคนที่ดูเฉยๆ ไม่ได้คอมเมนต์นะคะ ก็เป็นพลังเงียบนะคะเนาะ ลางเทื่อเวลาปาเอิ้นชื่อป้าอิมเอม ป้าน้อยเนาะค่ะเนาะ พี่ตุ๊ก ไอ้เติบเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดแน่ ลางเทื่อมันก็จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ แม่ซี น้องมดดี้ พี่เพน อานี่ พี่ไอ พี่หอม พี่จันหอม น้องพันธุ์ พ่อน้องก๊อตจิ พ่ออุ้มนะ คุณปั่น ผู้สนับสนุนหลัก มาคอมเมนต์ทุกคลิป คอมเมนต์ที่ได้ยาวนะคะนะ ลางคนก็สิสังเกตเห็นอยู่นะคะเนาะ คุยกันไปเรื่อย ผู้ที่ติดตามกัน เป็นพลัง เป็นหนึ่งซับให้กัน แต่ว่าไม่ได้มาดูกันก็ไม่ได้เป็นไรนะคะ ปาไม่ถือนะคะ เพราะว่าแต่ละคนมีหน้าที่ภาระของตัวเอง มีช่องของตัวเองที่ต้องรับผิดชอบนะเนาะ หลานอยู่อิสราเอลบ่มาเบิ่งบ่เนาะ บ่เห็นโดนแล้วเด้อ กับหลานสาวเนี่ย พ่อแม่ ตั้งแต่เพิ่นซ่อมมันยูทูบลูกเนี่ย สงสัยเห็นว่าลูกอยู่ดีสำบายอยู่ เพิ่นบ่โทรมาเลย อันนี้ก็บ่ได้โทรหาเพิ่นเนี่ย เพราะว่าต้องให้เพิ่นโทรมา เฮาค่อยจะได้เว้ากับเพิ่น บ่ซั้นถ้าเฮาโทรไปเพิ่นจะบ่ว่างเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นว่างตอนไหนให้เพิ่นโทรมาเอานะคะเนาะ ไม่โทรมาแสดงว่าสบายดีอยู่ บางทีโทรมาเราก็คิดว่า เอ๊ะ โทรมาวันนี้มีเรื่องอะไรเนาะ ก่อนรับโทรศัพท์เราก็คิดในใจนะเนาะ มีคนบอกไว้ว่า นั่นล่ะ เพิ่นบ่โทรมาแสดงว่าเพิ่นสำบายดีนะคะเนาะ แม่นอีหลีค่ะ แต่ลางเทื่อลูกหายไปโดน ลูกบ่ได้โทรไปเนาะค่ะ เพิ่นก็โทรมาคือว่านั่นแหละ โทรมาเล่น บางทีก็มีเรื่องร้อน <laughs> มีเรื่องเว้าให้ฟังนะ อัปเดตสถานการณ์ อัปเดตความเป็นอยู่ กินขาไก่ก็อิ่มข้าวย้อนนะคะ ว่าไปแล้วกินไข่ใบเดียวก็อิ่มค่ะ ไข่ใบเดียว ข้าวเหนียวหรือข้าวสวย โรยน้ำปลา แล้วกันเนาะ กินอย่างง่ายๆ ปากินง่ายอยู่ค่ะ กินง่ายนอนง่าย เป็นที่ไว <laughs> โอเคค่ะ มื้อนี้อาจจะมาเบาๆ ค่อยๆ นะคะเนาะ พอดีว่าบรรยากาศช่วงนี้มันเป็นช่วงค่ำนะคะเนาะ โอ้ บ่แม่นบ่ดึกเด้อค่ะ 3 ทุ่ม 25 ข้างนอกแจ้งจ่างป่าง พระอาทิตย์ยังไม่ลงถึงขอบฟ้าดีเท่าไหร่นะ ยังมีแดดอยู่ แดดบางส่วนนะคะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตาม สำหรับการทักทายนะคะเนาะ โอ้ย เสียดายเวลาเบิ่งคลิปมา 10 กว่านาทีหรือเปล่า <laughs> บ่ได้หยังเลยแม่นบ่ค่ะ ถือว่าปามาทักทายแล้วก็หาหมู่กินข้าวนะคะเนาะ หาหมู่เว้า บ่มีหยังดอกค่ะ อาจจะเป็นแบบว่า เป็นคลิปทางเลือกเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสะดวก ผู้ใดว่าง ผู้ใดบังเอิญเจอ หรือว่าบ่มีหยังเบิ่ง บ่มีหยังเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเปิดคลิปไว้แล้วนอนหลับคาคลิปเนาะค่ะเนาะ ปาจะพยายามบ่เฮ็ดเสียงดังแบบโป้งเป้งเนาะค่ะเนาะ เพื่อผู้ใดเบิ่งแล้วน่าเบื่ออิหยังซี้ก็จะหลับไปนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าปาเป็นคนคนหนึ่งที่แบบว่า ฟังคลิปเนาะค่ะเนาะ แล้วหลับไปนะคะ แล้วทีนี้พอเจ้าของหลับไปแล้วต้องตื่นขึ้น สะดุ้งตื่นขึ้นมา เอ้า คลิปนั้นยังเบิ่งบ่จบ ไปกดเบิ่งอีกค่ะ พอแต่กดเบิ่งอีก หลับอีกค่ะ บ่พอ 3 หรือ 5 นาทีหลับอีก แล้วทีนี้ตื่นรอบสาม เอ้า ตื่นคักๆ แล้วเด้อบัดนี้ สิบ่หลับอีกแล้ว เพราะว่าถ้าหลับรอบนี้เนี่ย มันนอนอิ่มล่ะ นอนสองรอบที่สะดุ้งตื่นมานั่น นอนอิ่มแล้ว รอบที่สามค่อยเบิ่งคลิป คลิปนั้นจบค่ะ เพราะว่าเปิดคลิปไว้แล้วก็ไหลไปเลย เรานอนหลับโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เป็นแบบนี้บ่อยค่ะ เพราะฉะนั้นปาก็เลยรู้ตัวเองว่า การที่เราฟังคลิปอหย่างที่เราแบบฟังเพลินนะคะ แล้วมันเป็นเสียงที่แบบเรียบๆ นะคะ มันเฮ็ดให้เรา นอนหลับได้กับคลิปนั้นง่ายๆ แล้วหลายเทื่อนำที่ปลาเปิดบางคลิปน่ะ เปิดสามรอบอะนะคะ แล้วมันเป็นเหตุการณ์ซ้ำกันน่ะ รอบที่สองที่เราเปิดเราก็ยังหลับอีก เอ้า หลับอีกได้ไง ขนาดเราตั้งใจว่า เออ จะฟังนะ จะฟังให้จบ เป็นการฟังบ่จบเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ เจ้าของคลิปนั่นก็เลยแซวว่า แม่เพิ่นนั่นมักเว้าให้เพิ่นว่าเพิ่นน่ะเป็นคนเว้าที่แบบว่าเว้าให้ลิงหลับได้ เพิ่นก็เลยว่าปลาน่ะเป็นลิง เพราะว่าปลาน่ะฟังคลิปเพิ่นแล้ว แล้วโตปลาหลับค่ะ ก็ถือว่า เออ ก็เป็นการที่แบบว่า <laughs> คุยกันเนาะค่ะนะ กับเจ้าของช่องเนาะค่ะเนาะ ก็ระหว่างคนติดตามกับเจ้าของช่องก็มีหยังได้เว้าหยอกกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ว่าแม่เพิ่นเว้าให้เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนเว้าเก่ง เว้านั่นเว้านี่เนาะค่ะเนาะ พูดจนลิงหลับเธอน่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ แสดงว่าปลาก็เป็นลิง <laughs> ลิงให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ